สวัสดีครับ ผมเซลแขก Honda BigWing Ubon นะครับผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตในส่วนของตัวโปรโมชั่นสำหรับตัวโมเดลสปอร์ตนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ หรือแม้กระทั่งตัว CBR พันเองนะครับผมตัวนี้มีแคมเปญพิเศษให้นะครับลูกค้าที่รับรถในช่วงของวันที่ หนึ่ง มกรานะครับจนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ของเรามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม ครับสำหรับตัวโมเดลนะครับ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับทั้งตัว Standard แล้วก็ตัว E-Clutch นะครับผมรวมถึง ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ Standard แล้วก็ E-Clutch นะครับผมสำหรับโปรโมชั่นของ Honda BigWing Ubon นะครับผมของเราจะให้ส่วนลดพิเศษสูงสุดเลยนะครับผมอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับในส่วนของตัว ซี บี ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมอย่างที่แจ้งไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่รับรถหรือว่าออกรถในช่วงของวันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นี้นะครับยังได้สิทธิพิเศษนะครับเข้าร่วมในส่วนของตัวกิจกรรม Winter Test นะครับผมและไทย MotoGP ฟรีนะครับผมย้ำนะครับฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่รับรถในช่วงนี้นะครับหรือว่าลูกค้าที่กำลังจะมีแพลนในการออกรถนะครับผมสำหรับตัวโมเดล หกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ของเราจะมีกิจกรรมของตัว Winter Test นะครับที่จะจัดขึ้นที่สนามช้างบุรีรัมย์นะครับวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปในส่วนของตัวเยี่ยมชมหรือว่าไปร่วมชมนะครับในกิจกรรม Test Drive นะครับผมของตัวรายการกิจกรรม MotoGP ที่จะจัดขึ้นนะครับแล้วก็ไปร่วมเชียร์คุณก้องเราด้วยนะครับผมสำหรับ กิจกรรมนี้หรือนะครับลูกค้าที่รับรถตั้งแต่ระหว่างวันที่ แปดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับก็จะได้สิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมทริปไทย MotoGP เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว หกห้าศูนย์ นะครับผมตัวโมเดลสปอร์ตรวมถึงตัว CBR พัน Triple R ด้วยเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ทาง BigWing Ubon ของเราก็ให้แคมเปญสุดพิเศษเลยส่วนลดช่วยดาวค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวกิจกรรม Winter Test และ Thai MotoGP ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับตัว CBR พัน Triple R นะครับของ Big Wing อุบลของเราจะเหลือในส่วนของตัวโมเดลปี สิบสี่ นะครับสีแดง หนึ่ง คันนะครับซึ่งจะได้ในส่วนของตัวโช้คสีทองแล้วก็ ล้อแม็กสีทองนะครับผมตัวนี้ นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า หก สอง สาม นะครับโชว์รูม Honda BigWing Ubon นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะมาอัปเดตในส่วนตัวแคมเปญรุ่นอื่นๆให้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าสนใจก็อย่าลืมนะครับ Honda BigWing Ubon ยินดีให้บริการนะครับ